ข้างหน้าสูงพอ เห็นปะ เอามาค่าอยู่นี่ได้ ว่านะ เอา ลูกน้ำแน่
เอา
ครับถูกไป โอ้ยลบกันเลย
สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องสบายดีสวัสดี คนเขานี่พ้นนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ มืดพ้นมาแล้วพี่น้อง ทางหน้าพูด พาห้องมือพึ่มแล้ว ฝนสิตกครับ จะทันได้บ่เนาะ หน้าก็สิแล้วเนาะพี่น้อง เหลือซองให้ เออพ่อแหละวิทยาคนไปไว้ข้างหน้าเบิ่งนะ เดี๋ยวมันสิบ่ขึ้นข้างหน้าไอ้นี่ เต็ม ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยจะไปได้ได้บ่ เรือหน้าซองให้พี่น้องมื่นพอดีสับเนาะ มื่นพอดีเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนก็สิมานะ เอาห้องพึบอยู่ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3เนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะขับรถ เห็นตั้งหน้าเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยามก่อน
ย่างก่อนบ่
เออ ไม่เห็นก่อน
เห็นรถน้ำบ่
เออยางไป
มันสิทักอยู่บ่โอ้ยมันก็รถ เออมันสิไปได้บ่เด้ ฝนก็สิตก เอาของไปไว้ ของสิใส่ของคือ ข้างหน้าสูงพอ โอ้มือเป็นมือ เดี๋ยวขออนุญาตสุกก่อน มา ขึ้นได้ว่าไหนข้างหน้าสูงสูง คอยกับเป็นตะยานปีเนาะรถนักเป็นไฮนอง โอ้โห ระวังได้เหรอ พูนกิ่งจนบ่เหลืออันนั้นล่ะมีแต่ขี้ตมปลูก <laughs> ฝนกะสิมาเพราะฝนบัดนี้พี่น้องมืดครึ้มอยู่เนาะ ไป สุกนับเนาะ ขึ้นได้บ่ล่ะคันหน้าคือสูงแท้ บืนบ่ได้ดอกเอ้ยคันหน้าสูงบ่สูง
ไปกันเฮ้ย
เปลี่ยนเส้นทางเนาะ มาขึ้นแจเบื้อง นี่โอเค นี่ เอ้า ไปเร่งเร่ง เฮ้ยเร่งแม่ เออเร่ง ไป โอ้
โอ้ย ลำบากอี
เมื่อยกว่าคนเมื่อยกว่ามัดก็คือสุกรถขึ้นแต่ขี้ตมนี่ล่ะ
ฝนจะมาแล้ว
เมิดคืบมาแล้วทางฝั่งผู้พี่น้อง แต่ว่าบ่มีผาของผาเหลี่ยมเนาะก็ได้ถ่าย พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งขิงมันติพี่น้อง โว้ยตาย <laughs> เกือบตก รถตกคุ้ม โอ้เต็มไปด้วยขี้ตม อย่าพาตกนะพ้นเอ้ยให้แล้วเขาข่อยก่อน นี่พาวห้ามได้เนาะ โอ้ให้นะข้างหน้าก็ยังอีกอยู่บ่นี่ โอ้ตาย ทำตัวเกี่ยวแล้วก็ยังดีกว่าหน่อยหนึ่ง ดีกว่าตัวมัดเนาะ ฝนตกเนาะพี่น้องก็ลำบากแน่ ให้หน้าก็มี แรงแรงเลย ลำบาก เอามาฆ่าอยู่นี่ได้ บ้าแล้วนะ เอา คนขับก็ต้องเก่งเนาะ ไปไปแดงเลย เหนียวดินเหนียวนะ เย่บิดแล้วก็มีแห้งละ แน่ รถสิดับสับมันเฮ้ ไปติ เอา น้ำมันเบิด มืดเลยเนาะ โอ้พี่น้องเบิ่งหนทางเนาะ ฝนตก สำหรับชาวนาในยามเกี่ยวนี่ก็ลำบากแน่เนาะ มาหาหน่อไม้ มืดกึบอยู่พี่น้องเอ้ย ทันอยู่บ่น้อ โดย โดย ขึ้นบ่ได้ดอกมันสูง ผู้ที่ตกอุบ บอกกองเนาะเถอะ โอ้โอ สองกอง สามกอง อันนั้นเป็นกองที่ฝนตกห่ำบางอย่างนี่เนาะพี่น้องที่เสือขึ้นแต่น้อง บ่อยากแห้งปานใดก็ได้แยกต่างเนาะ ไป อีกสองสามเที่ยว ไปต่อ
โอ้เปื้อนขนาดนะ
เพื่อนแน่ ไปดูไป ขนกองไว้ข้างหน้าน้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวว่าพ้นตก เก็บน้ำบ่ทันเนาะ ก็พอได้เอาผ้ากวมโดด นี่ กองใบใส่ให้นะ โอ้โดน เดมาเลย ไปค้นซอยกันก่อน เผาเนาะ เที่ยวสามพี่น้อง ทันอยู่บ่เนาะ ขอให้ทันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พ้นผ่าเอ้ย เอา เดี๋ยวกระสดงัวข่อย แดดเนาะมื้อนี้เฮ็ดเวียกแบบเฮ็ดแดนเอา เมื่อยก็บ่ได้พักเนาะ ย่านข้าวเปียกน้ำยังไงก็อดเอา มื้อเดียว โหพี่น้องทางนั้นแบบตกหนักแฮงเนาะ ขาว หน้าพังตกขามเพิ่นก็บ่ทันได้แล้วเนาะ ขาวคือกันเพิ่นก็ได้ ขาวเบิด อึ๊บ อีกประมาณสองเที่ยวสามเที่ยวก็แล้วเนาะ แต่ว่าขาวอยู่ ใส่กล้องถ่ายเนาะ โทรศัพท์ปิดเครื่องไปเรียบร้อย สอนในถุงกล้อง <laughs> แบบว่ากำกล้องไว้ <laughs> เร็วหน่อยหนึ่ง อ้าว เหยียบเขาข่อยไปซะนั่น ไป ขนขึ้นช่วยกัน ทางตรงข้ามเพิ่นกระเพาขนาดเนาะ ไวเด้อ ไวเด้อ ฝนสิมาแล้วเด้อ โมโมอย่าไป ยังอีกเที่ยวหนึ่งพี่น้อง ไปเอากองข้างหน้าพู้นเนาะ ที่ข่อยขนไว้กองไว้คันเทนากว่ายานบ่ทัน ข่อยกองไว้คันเทนาค่ะ <laughs> ฝนมาพอได้เอาผ้ากวมโดด แอก ต้องขอเอาโหลดสีหักเลยเนาะ แกกักแกกักอยู่ น้องน้ำขิงก็อยู่กับพ่อใหญ่เนาะ ทางกอง ใช่แน่ทางผู้บ่มืดปานใดเนาะ คันทางผู้มืดแดมากคือทางนี่โอ้ ตกแล้วบัด นี่เด้กองนี่เด้ ลืมละ อึ๊บ โอ้ ระวังดีดข้างนะ
เอาใส่
อ่ะ
คนเขาแข่งกับคนพี่น้องเอ้ยมันหลดฝ่าวขนาดเลย
เดี๋ยวสุดท้ายพี่น้อง อย่าบอกได้ว่าค่ะ ลมเติบเนาะให้นี่ นี่ มาแล้วนะ ไปก่อนแม่ จะเป็นคุ้มอีกละ ลุกก่อน เออ สูบน้ำแน่ โอ้ หนักเนาะเดี๋ยวสุดท้ายใจร้ายเจอเพราะว่า ให้มันแหละ มือสุดท้ายกับอันนั้น เอื่อยน้องทาง ไม่ไหวเนาะมาซอย ควันเขาตก เมื่อยเนาะเพิ่นก็ ใครเนี่ยแต่เพิ่นมาซอยเนาะ เดี๋ยวสุดท้ายก็นักเติบ โอ้ยตกสุดทาง ควันเขา กันดารเนาะพี่น้องโอ้ เพิ่นทาง สิบ่ถ่ายก็บ่ถ่ายเนาะยังให้หนึ่งให้ครึ่ง พอดีสับมื้ออื่นเนาะมื้อนี้เพิ่นมาซอยใครเนี่ยแต่ เพิ่นได้ เพราะว่า ฝนก็สว่างไป <laughs> ก็ยังดีเนาะโอ้ย <laughs> วัดสิได้ซะว่าเป็นแนวนั้น หยุดลงเบิดพี่น้อง <laughs> เฮ้ ฝนก็ยิ้มยับยิ้มยับมาวันนี้มาแต่ว่าสิอันนี้
ฝนมาน้ำ
หยุด ตกรถเนาะพี่น้อง
ฝนมา
รอบสุดท้าย
โอ้ยบ่ได้ห่วงโทรศัพท์ได้อยู่รถเมื่อกี้นี่
โอ้ยยังอันนะวี่ขึ้นมา <laughs> วี่ขึ้นเพราะว่าเห็นแต่มือ ไปไว้ค้นไปผู้ค้นไปอันนั้นตัวต่ำ ไปค้นก็พี่น้องเฮ้มาแล้วฝนเนาะรอบสุดท้าย
โอ้ยอยู่รถผู้นึงนี่บ่ได้ห่วงโทรศัพท์ลูก
อยู่ไสละบาดนี่
โอ้ยเปียกเบิดเถอะเด้อจะได้แต่เป้าข่อยเรื่องไว้นี่เนาะ
ดอกสุดท้ายพี่น้องเกือบบ่ทันอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เนี่ย
อ่ะไปเอาลูกก่อน ฝนมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ตก
เอา
ผ่าใช้ผ่า
ผ่ามาผ่าตัว ผ่าไม่มาพี่ต้อง จะลืมซื้อบอกต้องจะว่ามันจะได้โอ้ย ว่าผ่าไป
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตก ฝน
นะ
ฮะ
ขึ้นรถหันนั้น
เอา
ถึงเอา อัดถึงไป โอ้ยลบกันเลย มาพื้นเลยมา ลงยางลงไปลง
เมื่อย
มาพื้นนี่ต่อมาก่อนต่อ มา เอาคนมาเอาคนนั่นมา
พอดีแล้ว มีฝนมา เฮ็ดปิดผาครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มันเอาดีๆบ่เห็นมาตกแห้งเท่าใด พอดีแต่เมื่อยซื่อๆ
ผมพาเอาเมื่อยจนอันนี้แต่ก็ระวังบาดมันก็ดีนะมอน
ทรมานนี่พี่น้อง ไหลเลย มันอยากน้ำรถ บืนทันที มันเหนียวหลายทาง
แต่อีตนเถอะ
โอ้ สภาพโอ้
รถบืนครึ่งรถเนาะรถมา
โอ้ย ยังอีกสองให้พี่น้องมื้ออื่นคือสิแล้วมื้ออื่นเนาะ สองให้ มื้ออื่นพอดีแล้ว มันคิงไปใช่ปะ
เทิงเที่ยงนอนกินเนาะ
ได้เวลาเมื่อยเนาะพี่น้อง
เสือดุค่ะเอาลงดี
เมื่อยได้ <laughs> กินมาจักดิ เอาลงกันที่เสือแล้วเบิ่ง เบิ่ง เมื่อแต่เมื่อตรงนี้ขี้ข้อพอแล้วน้องพี่ ขี้ข้อเมื่อ
ระวังหัวเนี่ย เอาไปมาไปแม่งขี้หนักไป
โอ้
น่ะ กับ
30ผ่านไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
เอามัน
คันพ้นมานี่มันต้องฟ้าวต้องแล่นเอาซะ
เอามัน
แค่ไหนยังซองให้เนาะ มีแห้งนะพี่น้องเอ้ย
เอามัน ก็ย้อนสิอันนั้นน้ำพ่นเนาะ พ่นเขาอะนะ พ่นเขาขามห้วยนะ ห้วยดมเป็นลม เอามัน เอามัน เอามันโดด เอามันโดด
เอาหัวตั้มหัวตั้ม
เอามันเดิน ເອົາມັນ.
ມັນທາງຕົວນັ້ນ ມັນນ້ຳບໍ່ທັນໄດ້ບົກບິດເດ້ ມັນລົດທ່ຽວຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຕ້ອງໄດ້ຍ່າງລັດເອົາເນາະ ລົດໄປບໍ່ຮອດຫັ້ນນະ ລົດໄປບໍ່ຮອດນະ. ຈັກມື້ໃດມັນຊິແດດເນາະ ຈັກມື້ໃດຊິໄດ້ພົ່ນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຈັ່ງຊີ້ແລ້ວຝົນຕົກເດີ ຕົກຄູ່ມື້ຢູ່ ຫາກໍບໍ່ໄດ້ຕົກວານນີ້ ມານີ້ກໍວ່າມາຊິຕົກອີກລະ. ປີນີ້ຝົນມາໄວອີ່ຫຼີປີນີ້. ເມື່ອຫາອາບນ້ຳອາບໃນ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນອນພັກຜ່ອນ ມື້ອື່ນມາໃໝ່ອີກ. ຄິງສະບາຍດີປ້າລຸງນະບໍ່ນີ້?
ພີ່ປາລຸງ
ເຮັດດີ
ໆ ພີ່ປາລຸງ
ສະຫວັດດີຄ່ະ
ພີ່ຕາ ຂອບຄຸນຕາ.
ໂອ້ ຂອບຄຸນຕາ. ມື້ນີ້ນ້ອງຄິງຂີ່ຂໍ້ໃຜ?
ຂີ່ຂໍ້ບອນ
ຂີ່ຂໍ້ໃຜເກາະ?
ຂີ່ຂໍ້ບອນ
ຂໍ້ພໍ່ດອນ. ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ.
ບໍ່ ຄືບໍ່ຍ່າງເອງ? ໃຫຍ່ໃດຄືບໍ່ຍ່າງເອງເນາະ. ຮະ? ນ້ອງພີ່ນ້ອງ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບລົງພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມນຳເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລມັນເຖິງພັນໄລເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄລິບນີ້ເດີ ມັນເຖິງພັນໄລພີ່ນ້ອງ.
ບາຍບາຍ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍອີກນະ. ຈົບລານຳ. ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ໂອ້ຍ ເປັນຕົດ.
ສະຫວັດດີຄ່ະ ຫວັດດີ. ໂອ້ ຜ້າເຫຼືອມພີ່ນ້ອງ ປິດຝາຫ້ອງ.